ลูกเอ๋ย ขอให้ลูกช่วยแม่ด้วยเถิด ช่วยทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้แม่บ้าง แม่หวังว่าเมื่อได้รับส่วนบุญจากลูกแล้ว แม่จะพ้นจากการกินหนองและเลือดจากความทุกข์ในชีวิตเปรตนี้
ทุกคนเคยคิดบ้างไหมว่า บุญที่เราทำไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวเรา แต่ยังสามารถช่วยเหลือคนที่เรารักได้ แม้ในภพภูมิที่เรามองไม่เห็น เรื่องในวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้เรื่องราวของพระสารีบุตร ผู้ที่ทำให้เราเข้าใจว่าความเมตตาและบุญกุศลนั้น ไม่มีขอบเขตที่จำกัด ในสมัยที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร ได้มีการตรัสเล่าเรื่องของเปรตตนหนึ่ง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับพระสารีบุตรในอดีตชาติ เรื่องราวเริ่มต้นที่ราวป่าแห่งหนึ่ง ใกล้กรุงราชคฤห์ พระสารีบุตรพร้อมกับพระมหาโมคคัลลานะ พระอนุรุทธะ และพระกัปปินะ ได้พำนักอยู่ในที่นั่น ในอดีตกาล ณ กรุงพาราณสี มีพราหมณ์ผู้หนึ่งซึ่งร่ำรวยมหาศาล เป็นผู้ใจบุญอย่างยิ่ง เขามักแจกจ่ายอาหาร น้ำ ผ้า และที่อยู่อาศัยให้แก่สมณพราหมณ์ คนยากไร้ และผู้เดินทางด้วยความเมตตา โดยให้สิ่งของทุกอย่างอย่างเหมาะสมและเต็มใจ วันหนึ่งก่อนที่พราหมณ์จะเดินทางไปยังสถานที่อื่น เขาได้กำชับภรรยาว่า
อย่าละเลยการทำบุญ และช่วยเหลือผู้อื่นตามแบบที่เราปฏิบัติมา
ฝ่ายภรรยาก็รับปากว่าจะทำตาม แต่เมื่อสามีเดินทางจากไป นางกลับเลิกทำทานทั้งหมด นางถึงขั้นไล่คนที่มาขอความช่วยเหลือ โดยให้ไปพักในศาลาร้างหลังบ้าน ที่ไม่มีความสะดวกใดๆ และถ้าผู้ใดมาขออาหาร นางก็พูดจาดูถูก พร้อมกล่าวคำหยาบคาย เช่น จงไปกินสิ่งสกปรก เช่น คูถ มูตร โลหิต หรือกินมันสมองแม่ของพวกเจ้าเถิด นางไม่เพียงแต่พูดคำหยาบ ยังถ่มน้ำลายไล่แขกอีกด้วย การกระทำเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวลาผ่านมานางก็เสียชีวิตลง หลังจากที่นางเสียชีวิตนางก็ไปเกิดในเปรตวิสัย อันเป็นผลจากวจีทุจริตหรือการพูดจาหยาบคายและทำลายผู้อื่นด้วยคำพูดรวมถึงบาปกรรมอื่นๆนางกลายเป็นเปรตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานอย่างใหญ่หลวง ทั้งหิวโหยกระหายและมีรูปลักษณ์น่าเวทนา ในชาตินั้นนางยังคงระลึกได้ว่าตนเคยเป็นมารดาของพระสารีบุตร ผู้เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าในชาตินี้ และนางจึงอยากขอความช่วยเหลือจากพระเถระ จึงเดินทางไปที่ประตูวิหารของพระสารีบุตร แต่ที่ประตูวิหารมีเทวดาเฝ้าอยู่และเทวดาก็ขัดขวางไม่ให้นางเข้าไป นางจึงบอกเทวดาว่า
ฉันเคยเป็นมารดาของพระสารีบุตรในอดีตชาติ ขอให้ฉันเข้าไปพบท่านเถิด
เมื่อได้ฟังดังนั้นเทวดาจึงอนุญาตให้นางเข้าไป เมื่อพบพระสารีบุตรนางก็ยืนอยู่ที่สุดของทางจงกรม พระสารีบุตรเมื่อเห็นเปรตผู้มีรูปลักษณ์น่าเวทนาจึงเกิดความสงสารและถามว่า ท่านเป็นใครกัน ทำไมถึงมีสภาพเช่นนี้ ซูบผอมมีแต่ซี่โครง ตัวเต็มไปด้วยเส้นเอ็น และยืนอยู่ตรงนี้ด้วยความทุกข์ยาก นางเปรตได้ตอบด้วยน้ำเสียงแห่งความเศร้าโศกว่า
ลูกเอ๋ย แม่เคยเป็นมารดาของลูกในชาติก่อน แต่บัดนี้แม่เกิดมาในกำเนิดเปรต ถูกความหิวโหยและความกระหายครอบงำอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ชีวิตของแม่ช่างน่าเวทนาเหลือเกิน แม่ต้องกินของที่เขาถมทิ้ง คั้นน้ำลาย น้ำมูก เสมหะ และมันเหลวของศพที่เขาบนเชิงตะกอน แม่ยังต้องกินเลือดของหญิงที่คลอดบุตร กินหนองและเนื้อจากร่างกายของคนที่ถูกกัดจมูก กัดศีรษะ หรือมีบาดแผลทั่วร่าง กินเลือดและเนื้อของปศุสัตว์และมนุษย์ ไม่มีบ้าน ไม่มีที่พักอาศัย ต้องนอนบนเตียงสกปรกที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า
คำพูดของนางเปรตเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความทุกข์ นางพูดถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ต้องพึ่งพาของสกปรกน่ารังเกียจ นอนอยู่ในป่าช้าที่เต็มไปด้วยขี้เถ้าและซากศพ เธอไม่มีทั้งที่พึ่งไม่มีบ้านและไม่มีความสุขแม้แต่น้อย นางเปรตเล่าต่อด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังเล็กๆว่า
ลูกเอ๋ย ขอให้ลูกช่วยแม่ด้วยเถิด ช่วยทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้แม่บ้าง แม่หวังว่าเมื่อได้รับส่วนบุญจากลูกแล้ว แม่จะได้พ้นจากการกินหนองและเลือดจากความทุกข์ในชีวิตเปรตนี้
เมื่อพระสารีบุตรได้ฟังคำพูดของมารดาที่เป็นเปรต ท่านก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะช่วยให้อดีตมารดาพ้นจากความทุกข์ในภพนี้ วันรุ่งขึ้นท่านจึงนิมนต์พระมหาโมคคัลลานะและพระเถระผู้ทรงคุณอีกสองรูปคือ ท่านพระอนุรุทธะและท่านพระกัปปินะ ตัดสินใจที่จะสร้างกุฏิสี่หลังในทิศทั้งสี่ เพื่อถวายแก่พระสงฆ์และให้ทานข้าว น้ำ ผ้า เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้มารดาของท่านที่ได้ตกอยู่ในสภาพเปรต ทรงปรึกษาหารือวิธีช่วยเหลือ ในอรรถกถาอธิบายว่าพระเจ้าพิมพิสารมาช่วยด้วย ดังจะกล่าวต่อไป คือพระสารีบุตรพร้อมพระมหาโมคคัลลานะและคณะสงฆ์ได้พากันออกบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ระหว่างทางท่านได้เดินทางไปถึงพระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทอดพระเนตรเห็นคณะสงฆ์ก็ทรงแปลกพระทัยและตรัสถามว่า
ท่านทั้งหลายมาที่นี่ด้วยเหตุอันใดหรือ
พระมหาโมคคัลลานะเถระจึงกราบทูลถึงเหตุผลทั้งหมด ว่าเป็นเพราะมารดาเก่าของพระสารีบุตรที่ตกอยู่ในภพเปรตได้ร้องขอส่วนบุญ ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารเมื่อทรงสดับดังนั้นพระองค์จึงมีพระราชดำรัสว่า
เรื่องนี้โยมเข้าใจแล้ว
จากนั้นพระองค์จึงรับสั่งให้อมาตย์จัดสร้างกุฏิจำนวนสี่หลังในสถานที่ที่เหมาะสมคือมีร่มเงามีน้ำใช้เพียงพอและอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอีกทั้งยังทรงจัดแบ่งพื้นที่ในพระราชวังออกเป็น3ส่วนเพื่อเตรียมการถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อกุฏิสร้างเสร็จเรียบร้อยพระเจ้าพิมพิสารทรงเสด็จไปตรวจดูด้วยพระองค์เองพร้อมทั้งทรงเตรียมการทุกอย่างทั้งอาหารผ้าและเครื่องบริขารครบถ้วนเพื่อถวายแด่คณะสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เมื่อถึงเวลาถวายพระเจ้าพิมพิสารได้มอบสิ่งของทั้งหมดนั้นให้แก่พระสารีบุตรเถระเป็นผู้จัดการพระสารีบุตรจึงนำสิ่งของทั้งหมดถวายแก่คณะสงฆ์ในนามของมารดาผู้เป็นเปรต หลังจากพระสารีบุตรได้อุทิศส่วนกุศลส่วนบุญให้แก่มารดาซึ่งตอนนั้นยังคงอยู่ในภพเปรตสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในทันที บุญกุศลที่พระสารีบุตรได้ทำส่งผลอย่างรวดเร็ว วิบากผลของบุญนั้นก่อให้เกิดอาหารน้ำและผ้าสำหรับมารดาในภพเปรตในทันที ร่างของนางเปรตที่เคยซูบผอมและหมองมัวก็เปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ นางกลายเป็นผู้มีร่างกายสะอาดบริสุทธิ์ ผิวพรรณผ่องใส นุ่งห่มผ้าอันงดงาม ซึ่งมีค่ามากยิ่งกว่าผ้าแคว้นกาสีที่ถือว่าล้ำค่าในยุคนั้น พร้อมทั้งเครื่องประดับที่วิจิตรบรรจง หลังจากที่นางเปรตเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเทพธิดา ผู้มีรัศมีกายสว่างไสว เธอได้มาหาพระมหาโมคคัลลานะเถระด้วยความสำนึกในบุญคุณ เมื่อพระมหาโมคคัลลานะเถระเห็นนางในสภาพเทพธิดาที่เปล่งประกายรัศมี ท่านก็อดที่จะถามไม่ได้ ท่านจึงกล่าวว่า
ดูก่อนนางเทพธิดา ท่านช่างมีวรรณะงดงามยิ่ง รัศมีกายของท่านส่องสว่างไปทั่วทุกทิศ เหมือนดาวประกายพฤกษ์ นี่เป็นผลแห่งกรรมใดหรือ โภคสมบัติอันเป็นที่พอใจของท่านเกิดขึ้นได้อย่างไร และเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นมนุษย์ ท่านได้ทำบุญอะไรไว้ ถึงได้มีอานุภาพยิ่งใหญ่ และมีความรุ่งเรืองเช่นนี้
นางเทพธิดาเมื่อได้ฟังคำถามของพระมหาโมคคัลลานะก็กล่าวตอบด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปด้วยความซาบซึ้งใจว่า
ดิฉันคือมารดาของพระสารีบุตรเจ้าค่ะ
นางเล่าต่อว่าการได้บรรลุถึงภพแห่งเทพนี้เกิดจากผลบุญที่พระสารีบุตรบุตรเก่าของนางได้กระทำและอุทิศให้ นางยอมรับว่าเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ นางมีความผิดพลาดที่ต้องทำให้ตกอยู่ในภพเปรต แต่ด้วยบุญกุศลที่พระสารีบุตรได้ทำถวายสงฆ์และอุทิศผลบุญให้แก่ตนเอง นางจึงพ้นจากทุกข์และมาถึงจุดนี้ หลังจากได้รับคำตอบพระมหาโมคคัลลานะเถระก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์เมื่อได้ทรงสดับเรื่องราวก็ทรงนำเหตุการณ์นี้มาเป็นข้อธรรมสำหรับแสดงแก่บริษัทที่มาร่วมฟังธรรม พระองค์ทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับอานิสงส์ของการทำบุญและอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับ เรื่องนี้กลายเป็นธรรมเทศนาที่สร้างความตระหนักแก่ผู้ฟังทั้งหลาย ให้เห็นถึงความสำคัญของการทำบุญอย่างถูกวิธี และอานุภาพของบุญที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้านี่คือเรื่องราวที่ย้ำเตือนให้เห็นถึงความรัก ความกตัญญู และอานุภาพแห่งบุญกุศล การกระทำดีไม่เพียงแค่ช่วยให้เราเจริญก้าวหน้าในชีวิต แต่ยังสามารถส่งผลไปยังผู้อื่นได้อีกด้วย โดยเฉพาะผู้ล่วงลับที่อาจกำลังรอคอยความช่วยเหลือจากเรา ในยุคปัจจุบันเราอาจไม่ได้เผชิญกับเปรตอย่างในเรื่องนี้ แต่เราก็อาจจะมีคนรอบตัวที่กำลังทุกข์และต้องการความช่วยเหลือจากเรา การแบ่งปันบุญกุศล หรือการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆอาจดูเหมือนไม่สำคัญ แต่สิ่งเหล่านี้อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของใครบางคนได้ เช่นเดียวกับที่พระสารีบุตรทำให้มารดาเก่าของท่านพ้นทุกข์ จงเริ่มต้นช่วยเหลือผู้อื่นในวันนี้ เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าเดิม
हर दुख हरता, संयम का पाठ हमें सीखा, बुद्ध के मार्ग पर चलना सीखा। मन के भीतर सन्नाटा छाए।